สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเราช่องพายเป๊ปซี่ Family นะคะ ตัวนี้ก็ มีช้างมาอีกเชือกแล้วนะคะ เป็นพายเอกสิทธิ์นะคะ เป็นแต่งช้างเผือกมาเลยนะคะ ทาสีขาวโพลนมาเลย
พาไปดู พา FC ไปดูหน่อย เออยืนอยู่ตรงนั่นลำโพงนะ
นี่นะคะ พายเอกสิทธิ์นะคะ เป็นช้างเผือกนะคะ แต่งเป็นช้างเผือก ถึงไว้เนาะ งาใหญ่นะคะ เพิ่งมาถึงเมื่อกี้เลย ช้างเผือกนะคะ ช้างเผือก
บ้าไหมก็มาได้แล้ว กำลังสนองขึ้นอ่ะ
มาดูอาการพี่เป๊ปซี่เขาว่าเป็นยังไง นี่พี่เป๊ปซี่ ทำไมพี่เป๊ปซี่นิ่งจังเลย พาไปกินน้ำก่อนนะคะ
ฮะ
ลงจากรถปุ๊บก็ลงมากินน้ำก่อนนะคะ เพราะว่าน่าจะเหนื่อย เดินทางไกลนะคะ เดินทางไกล
ใหญ่มากเลยเนาะ
ใหญ่กว่าพี่เป๊ปซี่
ดูสิใหญ่ยังไม่ใหญ่เลย
เป๊ปซี่ใหญ่แต่ตัว
อ๋อ
ใหญ่แต่ตัว
ที่รุ่นเด็กยังเด็กอยู่ใหญ่แต่ตัวเนาะ
ใช่ งายังปุ๊กปิ๊กอยู่
เห็นเขาลงจากรถมาตกใจเลยพี่ช้างผู
ช้างเผือก ช้างเผือกที่ผ่านศึกมาแล้ว
เดี๋ยววันนี้จะมี โชว์เมื่อกี้น่ารักไม่มาไม่ทัน พี่ที่โชว์ถ่ายรูปเต็มเลย
เมื่อกี้อาบน้ำอยู่ วันนี้ก็ไม่ได้ใช้เป็นไม้กันสั่นนะคะ กล้องก็อาจจะสั่นบ้าง
ก็ถ่ายนิดเดียวไว้ก่อน
ว่า ใช่
เดี๋ยวค่อยดูอีก
นี่นะคะ ไม่ ช้างเผือกนะคะ ช้างเผือก ช้างเผือกกับช้างดำนะ เต้าอ้วนก็ เหมือนเดิมนะคะ ยังกินเหมือนเดิม เต้าอ้วนกินเหมือนเดิมเลย นี่ เราก็ต้องขอขอบคุณ
พลายป๋องนะครับพลายป๋องเอกสิทธิ์นะครับ
<chuckles> ใช่ พายป๋องเอกสิทธิ์นะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ
นี่ครับ นี่คือพี่ควานพลายป๋องนะครับ ที่ให้งานเรามาในวันนี้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ <laughs> พลายป๋องตกมันนะครับ ก็ให้พี่เป๊ปซี่มาแทนนะครับ แล้วก็ขอบคุณเจ้าภาพครับนาค
นาคป๊อปนะคะ เป็นนาคป๊อปค่ะ
พี่นาคป๊อปนะครับ
ใช่
ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ให้พี่เป๊ปซี่มางานนี้นะครับ งานบวชนะครับ
ใช่
ครับ ก็ดีใจมากครับผม เป๊ปซี่ถอย จะเข้าไปไหนครับพี่เป๊ปซี่ครับพี่เป๊ปซี่อยากโชว์อีกแล้วครับ น้องน่ารักพี่เป๊ปซี่อยากโชว์
<chuckles> นี่ก็ยืนเก๊กรอถ่ายรูปนะคะ ต้องเก๊กไว้ก่อน นี่ ก็มีเด็กๆนะคะมาถ่ายรูป
จับ
<chuckles> อันนี้เป็นการรับแขกรอบเย็นนะคะ ฉบับเต้าอ้วน ของกินหมดแล้วก็เริ่มอยู่ไม่เป็นสุขแล้วนะ
ขอบคุณครับนายเลิกสวยๆค่ะ ด้วย ดัง
อันนี้ก็ของกินเริ่มหมดนะก็พี่เป๊ปซี่จะเริ่มอยู่ไม่เป็นสุขแล้วก็คือ อยู่นิ่งไม่ได้นะคะ ของกินหมด
ๆขอบคุณครับยายนะเร็วครับด้วยค่ะ ด้วย
ขอบคุณครับยายนะคะ
ดังๆ ยังไม่หายขาด กำลังจะได้ แต่มันฟังได้อยู่
<laughs> <laughs> อ้อนไว้เลย พิมพ์ที่ต้องการอะไร <laughs> หิวแล้วหิวแล้ว ไม่มีอะไรให้กินแล้ว ไม่มีอะไรให้กินแล้ว หิวแล้วนะ ของกินหมดแล้ว ขอแบบซักท่าได้ไหมคะคุณพ่อซักท่าได้ไหม
นั่งลงเลยนั่งลงกดสูง action กดสูงนั่งลง นั่งกำลังนั่ง ดูขาดิ
ซักท่าเลย <laughs>
มา แบบนี้ ไม่
เมื่อกี้ซักท่าแล้วตอนนี้ซักยกเลย <laughs> จะไฟไหมซักยกแบบสิ <laughs> หิวแล้วหิวแล้ว
ฮัลโหล ฮัลโหลชูเช็คชื่อ 2 3 4
<laughs> 2 3 4 ดูสิเป็นไร
เอามานู่นเคยเกี่ยวจะมาหน้าสิ
ไม่
ถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
รับแขกแล้วได้เวลารับแขกแล้ว นิ่ง <laughs> นิ่งเป็นหุ่นเลยนะคะ อันนี้หนูก็มาถ่ายเป็นบรรยากาศยามเย็นให้ FC ทุกท่านได้ชมนะคะ บรรยากาศยามเย็นรับแขก
บัดเกอมาเรียมไดดอบโน
ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
สวัสดีออกจากตุมปรสไร
และกดติดตามให้กับครอบครัวพายเป๊ปซี่ Family ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
เจ้าภาพเจ้ากา
สวัสดีค่ะ
รโหดลเอาเนียบ
บ๊ายบาย รักคิดถึงห่วงใยนะคะ
นังบาน